สวัสดีค่ะ พบกับสื่อการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สอง นะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักในรูปแบบที่หนึ่งกันค่ะ กับคุณครูกนกการผุยหนองโพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ นักเรียนสามารถหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับสองและหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับสามได้ค่ะเดี๋ยวเรามาท่องสูตรคูณเพลินเพลงกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
จบกันไปแล้วนะคะกับสูตรคูณเพลินเพลงในแม่สองและแม่สามนะคะ แม่อื่นๆนักเรียนลองไปฝึกท่องกันด้วยนะคะ เรามาดูภาพนี้กันนะคะ มีมะนาวนะคะอยู่ในจานนะคะ ทั้งหมดสองจานนะคะ แต่ละจานมีมะนาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และอีกจานหนึ่งก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เท่าๆกันเลยนะคะ อยากทราบจำนวนมะนาวทั้งหมดนี้นะคะ เราก็ได้มาจากการที่เราดูนะคะ มะนาวมีอยู่สองจานนะคะ จานละหกผล มีมะนาวเท่าๆกันนะคะ ในแต่ละจานก็คือได้เป็นสองคูณหกเท่ากับหกบวกหกก็คือเท่ากับสิบสองนั่นเองนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะ ก็คือเราสามารถหาจำนวนมะนาวนะคะ ได้ทั้งสองรูปแบบเลย ก็คืออาจจะนำใช้วิธีการบวกนะคะ ก็คือหกบวกหกจานที่หนึ่งมีหกผล จานที่สองมีอีกหกผล นำหกมาบวกกับหกนะคะ ก็ได้สิบสองผลเช่นเดียวกัน หรือถ้าอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ เนื่องจากว่าในแต่ละจานนะคะ มีมะนาวเท่ากัน ก็เลยสามารถใช้วิธีการคูณนะคะ เข้ามาช่วยในการหาคำตอบได้ด้วยนะคะ ก็คือนำจำนวนจานนะคะ เป็นตัวตั้ง มีสองจานใช่ไหมคะ ก็นำสองมาคูณกับจำนวนมะนาวในแต่ละจานนะคะ ก็คือหก สอง หก สิบสอง นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ ก็คือนำจำนวนกลุ่มนะคะ คูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ คำว่ากลุ่มในที่นี้นะคะ ก็คือหมายถึงจำนวนจานนะคะ หรือในบางตัวอย่างอาจจะเป็นใส่ถุงใส่กล่องนะคะ ส่วนจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ ก็คือสิ่งของที่อยู่ในภาชนะนะคะ สิ่งต่างๆเป็นสองกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกเท่ากันนะคะ ยกตัวอย่างที่ภาพนี้นะคะ มีสมาชิกสองกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มมีหนึ่งนะคะ เท่าๆกันเลย ก็คือสองคูณหนึ่งนะคะ คือนำจำนวนกลุ่มคูณสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ ถ้าเป็นตัวอย่างภาพนี้บ้างล่ะคะ มีสองกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มมีสองก็คือสองคูณสองเท่ากับสี่นะคะ ภาพนี้มีสองกลุ่มเหมือนกัน แต่ละกลุ่มมีสมาชิกสามนะคะ ก็คือสองคูณสามนะคะ ได้หก อ่า จะสังเกตได้ว่าเราจะใช้สูตรคูณนะคะ ในการหาคำตอบได้เลย ภาพนี้บ้างล่ะคะ มีสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีสี่ ก็คือสองคูณสี่ได้แปดนะคะ แปดก็คือจะเป็นจำนวนจุดสีเขียวทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งสองกลุ่มนี้นำมารวมกันได้แปดนะคะ และถ้าภาพนี้ล่ะคะ มีสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีห้า ก็คือสองคูณห้าได้สิบนะคะ และภาพนี้มีสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีหก ก็คือสองคูณหกได้สิบสองนะคะ ภาพนี้มีสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีเจ็ด สองคูณเจ็ดนั่นเองค่ะ เท่ากับสิบสี่นะคะ ภาพนี้แต่ละกลุ่มมีแปดนะคะ สองคูณแปดเท่ากับสิบหก และภาพนี้นะคะ แต่ละกลุ่มมีเก้า สองคูณเก้าเท่ากับสิบแปดนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรกันบ้างเอ่ย จำนวนกลุ่มนะคะ มีสองกลุ่มเท่ากัน แต่ที่แตกต่างนะคะ ก็คือสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ ถ้ามีสองกลุ่มเหมือนกันหมดเลย คือสองเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วถ้าสมาชิกนะคะ มีหนึ่ง ก็คือตัวข้างหลังจะเป็นหนึ่ง สมาชิกมีสอง ก็จะเป็นสอง สมาชิกมีสาม ก็ตัวคูณจะเป็นสามแบบนี้นะคะ สังเกตได้ว่าสูตรคูณแม่สองนะคะ ผลคูณจะเพิ่มขึ้นทีละสอง แบบนี้เลยค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด แบบนี้เลยนะคะ แม่อื่นๆก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสังเกตกันเพิ่มเติมนะคะ จำนวนสองจำนวนคูณกันนะคะ เมื่อสลับที่กันแล้วผลคูณนะคะยังคงเท่าเดิม เช่น สองคูณสามเท่ากับหก และสามคูณสองเท่ากับหก จะเห็นได้ว่าสองคูณสามก็จะเท่ากับสามคูณสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ สองคูณห้าเท่ากับอะไรเอ่ย เราก็ใช้สูตรคูณแม่ สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ นะคะ ก็ตอบสิบได้เลยนะคะ แล้วถ้าสองคูณอะไรได้สิบสี่ล่ะคะ อ่า เราก็ต้องท่องแม่สองใช่ไหมคะ ว่าสองคูณอะไรนะได้สิบสี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ ก็คือ สอง เจ็ด สิบสี่ นั่นเองค่ะ คำตอบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ็ดค่ะ หรือถ้าอะไรเอ่ยคูณสามได้สิบห้า อ่า เราไม่ทราบตัวตั้ง แต่เราสามารถใช้สามนะคะ คูณอะไรนะได้สิบห้าได้เหมือนกันนะคะ คือใช้สมบัติของการสลับที่การคูณนะคะ ท่องแม่สามได้เลยค่ะ ว่าสามคูณอะไรนะได้สิบห้า เริ่มเลยค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม ห้า สิบห้า นะคะ ก็คือห้าคูณสามก็ได้สิบห้า เท่ากับสามคูณห้าเหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะ สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ สอง คูณกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ เราสามารถหาผลคูณได้โดยใช้สูตรคูณแม่สองค่ะ หรือสามคูณกับจำนวนหนึ่งหลัก เราก็สามารถหาผลคูณได้โดยใช้สูตรคูณแม่สามนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ค่ะ เล่มสีชมพูเล่มนี้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เมื่อนักเรียนเปิดมาที่แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ก็จะเจอหัวข้อ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักในรูปแบบที่หนึ่งนะคะ คำสั่งนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน คุณครูยกตัวอย่างสองข้อนะคะ ที่เหลือนักเรียนลองทำเองนะคะ ข้อที่หนึ่ง ห้าคูณสอง เท่ากับอะไรเอ่ย เราก็ท่องสูตรคูณแม่ห้านะคะ หรือท่องสูตรคูณแม่สองก็ได้นะคะ ถ้าท่องแม่ห้าก็จะคือ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ หรือถ้านักเรียนท่องแม่ห้าไม่คล่องนะคะ อาจจะท่องเป็น สอง คูณ ห้า ก็ได้นะคะ เพราะว่าผลคูณจะเท่ากันค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างนะ ข้อที่สอง สาม คูณหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม นะคะ อ่า ข้อที่เหลือนะคะ นักเรียนลองทำเองดูนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะ ไปต่อกันที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ คุณครูยกตัวอย่างข้อที่ สิบห้า แล้วกันนะคะ ข้อ สิบห้า กับข้อ สิบหก นะคะ ข้อที่เหลือนักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะคะ อะไรเอ่ย คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด อ่า เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างไปเลยนะคะ ถ้าเราไม่ทราบตัวตั้งนะคะ เราดูที่ตัวคูณนะคะ ว่า สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ท่องสูตรคูณแม่สามกันเลยค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่า ก็คือ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ก็คือ เจ็ด คูณ สาม ก็ได้ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างนะ ห้า คูณอะไรได้ สิบ นะคะ อ่า ท่องแม่ห้ากันเลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ อ่า ก็คือ ห้า คูณ สอง ได้ สิบ นะคะ อ่า ข้อที่เหลือนักเรียนลองทำเองนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายภาพหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ส่งคุณครูด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ หน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ ในหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวน อ่า อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้เป็นข้อความมานะคะ ขุนมีส้มสามถุง ถุงละห้าผล ขุนมีส้มทั้งหมด อ่า การที่เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ เราจะได้มาจากจำนวนกลุ่มนะคะ จำนวนกลุ่มเป็นตัวตั้ง คูณกับสมาชิกนะคะ จำนวนกลุ่มก็คือจำนวนถุงจานนะคะ จำนวนกลุ่มในที่นี้อาจจะเป็นถุง หรือจานนะคะ อ่า แล้วก็คูณสมาชิกข้างในนะคะ สมาชิกข้างในก็คือของข้างในถุงข้างในจานนะคะ ว่ามีเท่าไหร่นะคะ อย่างข้อที่หนึ่งนี้ ขุนมีส้มสามถุง ถุงละห้าผล ตัวตั้งจำนวนกลุ่มก็คือจำนวนถุงนะคะ ก็คือ สาม คูณกับห้านะคะ เราก็หาคำตอบด้วยเลยนะคะ สาม คูณห้าได้อะไรนะ อ่า สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า นะคะ หรือนักเรียนจะท่องกลับกันก็ได้นะคะ เอาห้าไปคูณสามก็ได้นะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า คำตอบก็จะเท่ากันเลยค่ะ คุณครูยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สอง แม่ค้าขายมะนาวจานละสี่ผล มีมะนาวอยู่สองจาน แม่ค้ามีมะนาวทั้งหมดกี่ผลกันนะ เราจะต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ ประโยคสัญลักษณ์การคูณ เราจะต้องนำจำนวนกลุ่มคูณด้วยสมาชิกนะคะ อันนี้คือตามความหมายนะคะ อ่ะ จำนวนกลุ่มในที่นี้ก็คือจำนวนจานนะคะ นักเรียนลองนึกภาพนะคะ ตามที่โจทย์บอกนะคะ คือมีมะนาวจานละสี่ผล อ่า จานละสี่ผลแบบนี้ แล้วก็มีสองจานใช่ไหมคะ ก็จะได้ดังภาพนี้นะคะ ดังนั้นจำนวนกลุ่มก็คือจำนวนจานนะคะ จานมีสองจาน ก็จะเป็นสองคูณกับสมาชิกก็คือมะนาวในแต่ละจานก็คือมีสี่ผลนะคะ สองคูณสี่ได้อะไรเอ่ย อ่า หรือเราจะท่องสี่คูณสองก็ได้นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด คำตอบก็จะเท่ากันนะคะ แต่ถามว่านักเรียนเขียนตรงนี้เป็นสี่คูณสองได้ไหม สำหรับความหมายนะคะ จะยังไม่ใช่นะ ถ้าเกิดเป็นสี่คูณสอง มันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ จะกลายเป็นมีมะนาวนะคะ อยู่สี่จาน จานละสองผลทันทีเลยค่ะ จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ มันจะไม่ตรงตามความหมาย แต่ถามว่าระหว่างภาพนี้นะคะ กับภาพนี้ มีมะนาวเท่ากันไหม อ่ะ มีเท่ากันนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดผลเท่ากัน แต่ว่าความหมายของเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นการเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณตรงนี้นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนต้องดูว่าจำนวนกลุ่มนะคะ คืออะไรนะคะ และจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มคืออะไรนะคะ พยายามเขียนให้ถูกต้องนะคะ แต่ผลคูณนะคะ เท่ากันเลยนะคะ ข้ออื่นๆนักเรียนลองทำเองดูนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ การท่องสูตรคูณในแต่ละวันนะคะ หลายๆคนนะคะ ได้ส่งเป็นคลิปวิดีโอการท่องสูตรคูณมาหลายแม่แล้วด้วยนะคะ นักเรียนคนไหนยังไม่ได้ท่องส่งคุณครูนะคะ ก็ท่องตามหลังมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ